คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองพี่ Darcury วันนี้เราจะมาลุยด่านซอมบี้นะฮะเป็นแบบ แอควาดนะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบมันกลายพันธุ์ทุกคนนะร่างสุดท้ายอะปะสู้กัน มันต้องมีซอมบี้แน่ๆเลยทุกคนนะเราดูว่ามันจะมีซอมบี้ เลย ซอมบี้มาแล้วเอาแล้วที่มันคือ ตัวอะไร ไม่ใช่อะไร แปะให้หนึ่งทีแปะให้ไปสองทีแปะให้สามทีสี่ ทีโอ้โหยโดนนัด กัด แรง กัดได้ เออเฮ้ยเอ้า ว่ามัน ต้อง ร้อย เปอร์นั่นไง ว่าแล้วมีหลายตัวจริง เป็นแหล่ง โอเคฮะ มือยางของเราไปพี่สามพี่สามพี่สาม ซอมบี้มันออกมาแล้วมันก็ มันก็กัดกัดกัดเราแล้วมันก็ตายเลย น่าจะเป็นด่านที่ง่ายมั้ง very easy very easy โดนกูแน่นอน เลือดมันมีตั้งเจ็ดแสนนะ อืม แล้วไม่พูด เรียบร้อย อืม เทจ้าขนาดไหน จะได้มีคลิปที่แบบ คลิปจบเร็ว จบเร็วทุกคนนะ ซอมบี้มันง่ายนี่นี่นี่ เปียว ได้แล้วฮะอะไรวะ คลิปก็สำหรับในคลิปนี้ก็จบแล้ว จบแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย